วันนี้ผมก็อยู่กับช่องแก้ม พงพระจิตรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ้ยวันนี้ผมจะมาแข่งรถ อ่ารถแข่งกันนะครับ จะมีรถไซส์ใหญ่นะครับ ที่ผมทำมานะครับทำมาจากกระดาษ เอ สี่ แล้วก็รถที่ผมรถที่แต่งมานะครับ แล้วก็รถนี้นะครับเป็นลายตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับรถอาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแต่งเยอะนะนี่ผมจะมาจัดอันดับกันนะครับ ว่ารถจะแรงประมาณไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี้นะครับผมก็ต้องเอาอ่าหนึ่งที่สองกับที่สามมาให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาแข่งอันไหนเป็นคนที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปแข่งที่โรงที่โรงเรียนเลยนะครับ โรงเรียนนะครับ คือวันนี้ผมแบบ ผมก็ทำรถมาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะทำดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นวันนี้ผมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะไม่ได้ค่อยแบบทำรถพับรถอะไรนะครับ ครั้งแรกผมก็มาทำนะครับ วันนี้ผมเล่นเกมนะครับ ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ วันนี้ผมก็ติดเรียนด้วยนะครับ เออ แต่วันนี้วันเสาร์นะมันหยุดก็วันนี้ผมมีเวลาทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยครับ ผมก็ได้จับกลุ่มมาแล้วนะครับ เป็นกลุ่มจับจับกลุ่มรถนะครับ เออผมจะมาจัดอันดับกันนะครับ ว่ารถอันไหนจะนี่กว่ากันนะครับ โดยจะมีกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D นะครับ มีทั้งหมดสี่กลุ่มนั่นเองนะครับ เออ เอ๊ะมีกี่กลุ่มนะ เออสี่กลุ่มนะครับ เอ่อ เอ่อยังไงอ่ะ ผมจะมาจัดอันดับให้มันถึงที่หนึ่งให้ได้นะครับ คู่ดวลเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปเริ่มจัดอันดับกันเลยนะครับ อันดับแรกทีมรถใยแมง เอ้ยตะขาบแป๊บนึงนะครับทุกคนขอแป๊บนึง รถนี้อันนี้เท่าไหร่ โอเคได้ละ รถนี้ตะขาบนะครับ แบ่งคนละสอง แบ่งคนละสองกลุ่มนะครับ สองกลุ่มนี้ สองกลุ่มมีหนึ่งมีหนึ่งเอ้ยมีสองสองรถมีหนึ่งกลุ่ม นี่สองรถมีหนึ่งกลุ่ม โอเค อันนี้กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D นะครับ นี่ครับ สองรถนะ จับคู่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้แบ่งกลุ่มมาทั้งสี่กลุ่ม เออเออแบ่งกลุ่มมาทั้งสี่กลุ่มที่เรียบร้อยนะครับ โดยผมมาจับฉลากกันนะว่า ผมจะได้กลุ่มอะไรก่อนนะครับ มาแข่งดูเอคู่ดวลกันนะครับ โดยจะมีกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C อะไรแหละ แล้วถ้าผมเลือกกลุ่ม A กลุ่มอะไรนั่นแหละ ถ้าผมได้ ผมก็ต้องจับแข่งมาคู่ที่ผมจับฉลากอีกอันหนึ่ง ถ้าผมได้ตัว A อีกคู่หนึ่งได้อีกกลุ่มหนึ่งได้ B อ่าก็ต้องเอากลุ่ม A กลุ่ม B มาแข่งกันนะครับ แล้วผมก็จะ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 จับจะจับฉลากอยู่รอบนะครับ คือผมจะเอารถที่สองกลุ่มเนี้ยมาจับฉลากนะว่าใครจะได้ไปแข่งกับคู่ไหนนะครับ แล้วคู่หลังก็จะมาแข่งด้วยกัน โดยพี่ไม่ต้องจับฉลากเพราะว่าเราจับฉลากไปแล้วนะครับ แล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลย ครับ ผมก็ได้จับกลุ่มจับคันรถให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับฉลากกลุ่มกันเลยว่า กลุ่มแรกจะได้ แข่งกับกลุ่มไหนนะครับ แล้วผมจะจับรถว่าจะจับกลุ่มไหน ถ้าไม่ใช่รถของมันไม่ใช่รถของกลุ่มนั้น ผมก็จะเอาผมก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มนี้ ถ้ามันเจอรถคนไหน ก็แข่งคู่นั้น เออเจอคู่ไหนก็คู่นั้นนะครับ ถ้าสุดท้ายก็แข่งคู่ไหนคู่นั้นโอเค เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่านะ จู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 เนกซานี่ โอเค โอเคได้ละ ผมจะ ผมจะหลับตานะ ตรงไหนอ่ะหนึ่งสอง ปึ๊บ ตรงนี้อ่ะโอเค จะมาดูกันว่าได้อันไหน ผมจะได้กลุ่มไหนนะครับ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมก็ตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องตรงไหนอะโอเค เอา เอ่อที่จับฉลากกลุ่มผม อ๋ออยู่นี่ไง เดี๋ยวผมขอตั้งก่อนนะแป๊บนึง โอเคนะครับ ผมได้แล้วนะครับ โอเค น่าจะได้มั้ง โอเค เอาผมขอจับใหม่นะ โอเคมา ปึ๊บ โอเค มาเราจะมาเปิดว่าผมได้อะไรนะครับ ขอเปิดตรงนี้แล้วกัน เปิดตรงนี้ ขอโทษทีนะครับ เพราะว่ากล้องผมมันนะเนี่ย แล้วกลุ่มอะไรครับ กลุ่มอะไร กลุ่มอะไรครับ กลุ่ม C โอเค คู่แรกได้กลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C กลุ่ม A B C นะครับ เออเดี๋ยว เออเมื่อกี้ผิดพลาดไปหน่อยว่าอันนี้มันเออมันรบกวนผมนะครับ แม่ผมโอเค กลุ่ม C นะครับ โอเค กลุ่ม C ก็คือกลุ่มนี้นะครับ รถคันนี้ แล้วผมก็จะวางไว้นะครับ กลุ่ม C คือผมวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เออวางไงอ่ะ เออแป๊บนึงนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันตั้งยาก มันมัน เกะกะ ต้องตั้งก็ได้เนาะ โอเค ได้กลุ่ม กลุ่ม C นะครับ อ่ะ ต่อไป จับกันเลย ปึ๊บ อ่ะ ได้กลุ่มอะไรครับ กลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่ม B นะครับ กลุ่ม C กับกลุ่ม B ครับ โอเค อันนี้ตัดออกไปแล้วนะครับ กลุ่ม เอ่อ C กับกลุ่ม B นะครับ C กับ B ผมจะวางไว้ตรงนี้ C กับ B โอเค จำไว้นะ เอาคู่ C กับ B ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยกันเลย นี่ จะมาวางไว้ด้วยกัน โอเค ที่อยู่ตรงนี้คือการแข่งนะครับ มาดูกันนะว่าเลขไหนจะออก ถ้าเลขที่อื่นๆไม่ออกก็เนี่ย โอเคนะครับ อันนี้ไม่ต้องจับแล้วนะครับ ที่หลังอันนี้ไม่ต้องจับแล้ว ผมก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะมาจับเลขที่ออกกันเลย มา จะเลขสามมันจะออกไหมครับ มาดูกันนะ โอเค เลขสามถึงเลข นั่นไง เลขสามออกเฉยเลยนะครับ เลขสามได้แข่งนะครับ เลขสี่ไม่ได้แข่งนะครับ ก็เอาไว้คู่หลังเลยนะครับ เลขสาม มาเอเลขสามนะครับ เลขสามได้แข่งกับเลขไหนนะ มาดูกันนะว่าจะลุ้นว่าได้อยู่ตรงไหนครับ กลุ่มอะไรเอ่ย อันนี้เลขหนึ่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค ทุกคนกำลังปวดฉี่นะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ <laughs> ไม่น่าจะใช่ อันนี้หมายเลขห้า อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อุ้ย กำลังลุ้นอยู่ใช่ไหมครับ กำลังลุ้นอยู่ กำลังลุ้นอยู่นะครับ อะไรนี่ กลุ่มที่สองไม่ใช่นะครับทุกคน มา กำลังหาคู่แข่งนะครับ ใช้เลขอะไรครับ โอ้โห เลขหนึ่งก็ไม่ใช่นะครับ มาดูนะครับ ว่าเลขไหนจะออกนะครับ อืม อาจจะเอาอย่างนิดนึงแบบ เลขสี่นะครับ เลขสี่ไหนเอ่ยนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ เลขสี่นะครับ เป็นเลขที่ อ่า อีกคู่นี้แข่งแล้วนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องนะครับ ต้องหาคู่นี้ก็ได้ เลขห้ากับเลขหกนะครับ โอเค จะเจอเลขห้ากับเลขหกไหมครับ มาดูกันนะว่าจะแข่งอันไหนนะครับ เปิดดูนะครับ เปิดดูยากมากเลยนะครับ ผมไม่ได้แบบจะลุ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ เฮ้ย เลขอะไรครับ เลขหกนะครับ ก็คือเลขสามกับเลขหกนะครับ เลขสี่ เลขห้า เลขหกนะครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละครับ เลขห้ากับเลขหกนะครับ ไม่ใช่เลขสาม ไม่เลขสามกับเลขหก เออ ส่วนเลขสี่กับเลขห้านะครับ แข่งด้วยกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการแข่งกันเลยนะครับ การแข่งขันกันเลย ไปนั่นนี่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  เดี๋ยวเราการแข่งขัน เริ่มกันได้เลยนะครับ ไป จู โอเคมา เริ่มเริ่มเลยนะครับเริ่มจากรถคันนี้ก่อนนะครับวันนี้อ่าเดี๋ยวผมจะมาเป่านะครับ เอาใหม่นะครับโอ้ยมันไม่ถนัดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ของออกนะครับ เอาใหม่นะครับ โอเค เอาอะไรออกนะครับเพื่อกระจายตัวนะครับเอาที่ผมตรงถนัดนะครับ ขอ มันลงก่อนนะครับขอทดสอบ ทดสอบก่อนนะครับว่ารถมันแรงหรือไม่แรงครับผมจะทดสอบนะครับ ถ้ามันได้ที่ผมจะแข่งเลยนะครับ อันนี้น่าจะได้ที่นะครับแต่ เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแข่งครับ เดินตูดออกมา โอเค โอเคอันนี้ได้อยู่นะครับมาเริ่มการแข่งขันจริงกันแล้วนะครับมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับรถคันนี้ สาม สอง หนึ่งศูนย์
โอ้ ไหล
ว้าวตรงนู้นนะครับผมจะจับตรงนู้นนะครับ
ออกบ้าน
มาดูรถคันนี้กันนะครับมาดูนะครับผมจะซ้อมนะมันจะเป็นยังไง รถนี้ก็ได้อยู่นะครับ พอได้เลย มาเริ่มทดสอบนะครับ โอ้รถติดเพดานเลยไอ้รถติดประตูเลยนะครับโอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้สนามไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะหัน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 มาทางนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีเดี๋ยวให้
โหได้ละมะลู
ผู้ผู้ตัดต่อ ผู้ตัดต่อที่เก่งที่สุด โอเค หัน หันมาทางนี้นะครับผู้กล้องนะครับ หันมาทางนี้หันมาทางนี้โอเคเดี๋ยวจะมาผมจะมาตั้งกล้องเลยนะครับ โอเค มา หันหันมาทางมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เดินมาตรงนี้โอเค มาวอร์มรถก่อนเลยนะครับ จะแรงไงครับ มาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ โอเค โอเคมาทดสอบรถคันนี้กันนะว่าได้หรือเปล่านะ มาทดสอบกันเลยนะครับ เอาไว้เอาไว้แป๊บนึงแป๊บนึง เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงพื้นเหนียวป่ะ มันจะปวดคอไหมลูก พอได้อยู่นะครับ มาแข่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ทดสอบ มา เริ่มกันเลยนะครับ มาดูรถคันนี้นะครับ มานะครับ ตรงนี้อาจจะเหนียวไปหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไงรถคันนั้นก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ขอทดสอบใหม่นะครับ คนที่แพ้ต้องย้ำอีกสองรอบนะครับต้องเอาอีกสองรอบนะ ทดสอบใหม่นะครับ เริ่มครับ สรุปนะครับ รถคันนั้นชนะนะครับ รถคันนี้ก็ตกรอบไปนะ
อ่ะ อ่ะลงอ่ะ
โอเค รถชนรถคันนี้ก็ชนะไปนะครับ ต่อไปมาดูรถคู่นี้กันนะว่าจะชนะได้หรือไม่นะครับ ดูกันเลยมา มาดูกันเลย โอเค โอเคครับ ขอตั้งไว้ตรงนี้ น่าจะมองเห็นหรือเปล่า รถคันนี้อาจจะไม่อันนี้เท่าไหร่นะ มา อู้รถ อันนี้คือวอร์มเฉยๆนะครับ วอร์มรถ มา วอร์มรถก่อน มา ว้าว มา โอเค ขอวอร์มรถคันนี้นะครับ มา ผมจะไม่ทดสอบแบบนานๆนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะไม่พอนะครับ เครื่องความจำตาม เอ้ย ความจำเป็นนะครับ เครื่องอะไรอย่างเงี้ย มาดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง อุ๊ย ผมเริ่มเปิดเครื่องนี้ โอเค ดูนะครับ จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ อ๋อ ปีกออก มา มา สอง หนึ่ง อู้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู สรุปนะครับ รถคันนี้ก็ชนะไปนะครับ แต่รถคันนี้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ โอเค มา มาอุ้ย โอเคมา มาดูว่าจะชนะคนนั้นได้ไหมถ้าชนะได้ก็เสมอนะครับก็มาเป่าต่อเหมือนเดิม มาครับสามสองหนึ่ง วอร์ม วอร์มรถนะครับหยอก มา สามสองหนึ่ง โอ้ เอาใหม่นะครับสามสองหนึ่ง เอาใหม่สามสองหนึ่ง โอเคได้แค่นี้ครับจบครับ รถคันนี้ชนะไปอย่างได้ได้ไหน
อืม เหรอ
ได้ ไปชนะไปอย่างง่ายง่ายดาย
เออจูออกจากโรงพยาบาลแล้ว
รถคันนี้ก็เข้ารอบนะครับ โอเค แต่รถคันนี้ก็ตกรอบไปนะครับไม่มีสิทธิ์
โอ้พักผ่อนนะ
ได้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็มาจับฉลากเหมือนเดิมนะครับ
เออมาเอาเงินมานำ
ดูนะครับ โอเค จับฉลากตอนนี้ผมจะไม่จับฉลากแล้วขี้เกียจจับฉลากแล้วนี่ไปก่อน
อีเต้าแกงน้ำใหม่ได้บ่ละเต้า
ยังไม่ต้องจับฉลากแล้วขี้เกียจจับฉลากนะครับ
กูว่ากินบ่ได้เนาะ กูอยากให้กินกู
ขอให้ได้ฟีดก็พอนะครับ
บ่ทันจะคือกินกู
โอเครถคันนี้นะครับมาผมจะเลือก ปึ๊บปึ๊บโอเครถคันนี้นะครับ
แต่เข้าใจเออบ่กินเผ็ดกินเค็มน้ำไม้ต้มมากูกินเผ็ดกินเค็มดอกแต่
รถคันนี้แข่งกับคันนี้รถคันนี้แข่งกับคันนี้รอบแรกครับ
อยากให้กินว่ะ
มาดูกันนะครับ
นั่นละบ่ ถ้าเป็นนี้เป็นอันตรายขนาดเลยนะ
รถคันนี้ก็จะกระด้งกระด้งหน่อยนะ
พี่ถามมีแม่อยู่นี่
มาดูครับ วอร์มรถก่อน
เออเออสามเมื่อยมีเงินมีแหงจะมา
มานะครับ เอาสามสอง
เที่ยวละกะ มีเที่ยวละ
สามสองหนึ่ง
เอออยู่สองสามมื้อนี่ฮะ
โอเคได้นะครับ
เออเออหยุด
ดูรถคันนี้นะครับ
โอ้น้ำไม้กูลองซื้อต้มมาม่ามีแต่นอกเกาะมันแต่ว่าคลุคลุอยู่
มาแล้ว สามสอง อุ้ย
กูย่านอีเต้าไปกินนะแล้วบอกกูอยากกินนะกูว่าสิบอกมึงเอาไปกินนึง
แป๊บนึง อู้รถคว่ำนะครับ รถคว่ำถือว่าแพ้แล้วต้องเริ่มใหม่
มาวันที่สิบแปดแล้วกูสิไปเฮ็ดงานวันที่สิบเก้า
สาม
ถ้ามึงหยุดก็ได้
สองหนึ่ง รถก็คว่ำเหมือนเดิมครับแสดงว่าคันนี้ตกรอบไปนะครับ
โอ้โห
รถคันนี้ก็ตกรอบไปนะครับ
มึงว่าจะเป็นเป็นอีเต้า
ตกรอบไป
อ่ะ
รถคันนี้ก็เข้ารอบไปนะครับ
มึงเว้าคือกู เป็นคนบุดีนี่แหละ
นี่ครับ แล้วรถคันนี้สองคันนี้ก็จะมาแข่งด้วยครับ
มึงคือกูอยากเจอนะ
รถแมงมุมกับรถ
มึงบอกความหมายของมึงเว้ามามันประมาณนั้นแหละ
ธรรมดานะครับ มาเริ่มกับรถ รถคันนี้นะครับ มา เปิดตูดรถออกก่อนนะครับ
เออ
ไปแกงส้มน้ำปลามันก็
โอเค
เดี๋ยวแม่ไปได้กินอ่ะ
แป๊บนึงนะครับช่าง โอเคนะครับ
แล้วหนูน่าว่ากินบ่ได้ฮะ
โอเค มาแล้วครับ โอ้โหรถคันนี้อาจจะไม่ดูดีสักเท่าไหร่นะครับ
เราเก็บมา
อาจจะเก่าแก่นิด โอเคนะครับอ่าดูแข่งนะครับ แข่งจะเป็นยังไงนะครับขอปัดอันนี้ออกก่อนนะครับว่า มา สาม สองหนึ่ง โอ้โหเอาใหม่นะครับ มัน มันไม่ดีนะ ใหม่นะครับสามสองหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับพอได้อยู่มาดูดูรถคันนี้กันบ้างว่าจะได้ป่ะวอร์มรถนะครับ โอเค มา มาดูแข่งกันนะว่าจะได้ป่ะสาม สองหนึ่ง สรุปนะครับรถคันรถแมงมุมนะครับชนะไปได้กับรถคันนี้ครับ รถคันนี้ตกรอบไปนะครับรถคันนี้ชนะนะครับ โอเค แล้วก็ แล้วก็มาดูนะครับว่ารถคันไหนจะชนะนะครับนี่สองคันนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกมาก่อนนะครับ เอารถที่เอารถนี้แล้วกัน รถคันนี้แข่งกับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้แข่งกับคันนี้โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแข่งขันกันเลยมา มา มาแข่งกันเลยนะครับเปิดตูดออกก่อน
ผมว่าจะตกลงออกไปนะ
เปิดตูดออกก่อนนะครับ แล้วก็วอร์มนะครับ
ไปวันจันทร์โทรโทรถามเรื่องว่า
ผมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อย่าหาว่าอย่าด่าผมว่ากากนะครับอืมผมก็เพิ่งอันนี้เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นเก็บมาห้าไอ้ซักแม่เก็บ
ผมแค่แบบอยากแข่งเฉยๆนะครับไม่ได้เอาจริงเท่าไหร่นะครับ แค่อยากแข่ง
ทั้งหมดมันสามหมื่น
แค่อยากเอารถมาแข่ง โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ สามสองหนึ่ง โอ้ยเอาใหม่นะครับ <laughs> เอาใหม่ทุกทีเลย
พรุ่งนี้ก็มืดจอ
คือผมต้องตรวจสอบรถก่อนนะว่ามันจะ ยังไงบ้าง สามสองหนึ่ง โอเคประมาณนั้นได้อยู่นะครับ ดูแล้วคันนี้นะว่าจานเป็นยังไงนะครับ โอเค สามสองหนึ่ง
พ่อแก้เราบอก
โอ้ ได้อยู่นะครับรถคันนี้ตกรอบไปนะครับก็ไว้ตรงนี้นะครับส่วนรถคันนี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ
เราเต๊กไปไหนลูกเราเต๊กอะ บอกมาม่าโทรไปแม่แม่จะอาบน้ำแล้วเนี่ย
โอเคผมก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับรอบชิงเอรอบชิงชนะเลิศนะครับอันนี้ยังไม่ถึงเท่าไหร่มาดูสองคู่นี้นะครับว่าจะชนะหรือเปล่า
ต้องไปกายภาพต่อให้เรา
นะครับ
เออ
โอเค
ไปซ้ายไปเอามาม่าแก
อุ้ยแป๊บนึงนะครับ โอเค โอ้ยแป๊บนึงนะครับ
นะ
โอเคไป เริ่มเลยนะครับ มาดูกันนะว่าสองใครจะชนะ สามสองหนึ่ง อ่ายังไม่เลยยังไม่อันนี้ตรงไหนนะครับ
เรารักษากันเลยสแม่เรา
มา ตรงนี้เลยนะครับ มา
อย่าเอาหม้อ
สามสองหนึ่ง อู้ ไกลอยู่นะทุกคน อาจจะมีหวังนะครับ
เออ
ดูรถคันนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นน้ำเส้นมือนี่นะ
มา
แต่มันน้องเมื่อยเมื่อยเฮ็ดเสร็จบ่ได้เมื่อย
สาม สองหนึ่งมาเริ่มเลยนะครับ
โอเค
โอ้โห
เอ๊ะแต่มันกินเรื่องอะไร
สรุปนะครับ รถคันนี้แพ้นะครับรถมาตรงนี้นะครับแพ้ครับรถคันนี้มาถึงนี่เลยครับถึงนู่นมาถึงนี่นะครับ แรงอยู่เหมือนกันนะครับ มาดู กันเลยนะว่า อันไหนจะชนะนะครับอันนี้ก็ตกรอบไปนะครับ
กินได้แล้ว
มาดูนะครับสองคู่นี้ใครจะชนะแต่ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคมา
วันนี้ป้าได้ปวดหลังแล้ว
คู่สุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ
อ๋อที่เคยไปโรงพยาบาลไปนอนที่นั่น
มาดูนะครับว่ารถคันไหนจะชนะกว่ากันนะครับรถแต่งกับรถไม่แต่งนะครับ รถคันนี้
แต่มานะ
กับรถคันนี้นะครับ ดูนะครับ
หมานั่งกินมาม่านี่เกือบล้มลุกขึ้นแล้วไงแล้ว
มาดูนะครับเป่ากันเลย สาม สองหนึ่ง อุ้ยรถคว่ำนะครับรถคว่ำต้องเอาใหม่นะ รถรถมันไม่ติดหรอ มา มา
กินยาแล้วจะนอนตอนนี้
สาม สามสองหนึ่ง
ยาอะไรอะไรว่าถ้ามาข้ามันเร็วตาย
โอเคเอาแค่ประมาณนั้นแหละโอเค
จะไปให้เรากินนะ
มา พร้อมแล้วเหรอ มาเริ่มเลยนะสามสองหนึ่งปี โอ้ สรุปนะครับ รถคันนี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับคันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนรถคันนี้ก็ตกรอบไปนะครับโอเค
แม่จะนอนในห้องนะ แม่แม่ง่วงแล้วแม่
นี่ครับ รถคันนี้ก็ชนะไปนะครับบาย บาย